รีวิวคอนเสิร์ต Cocktail 77 ever tour จังหวัดสมุทรปราการ
จัดที่ตลาดนัดเรือบิน
วันเรามามีฝนตกก่อน สภาพเลยเป็นแบบนี้ ต่อแถวรับ wristband ไม่นาน ที่นี่ระบบการจัดการดีอยู่ค่ะ ภายในงานมีของขาย ห้องน้ำก็สะอาด ดนตรีเปิดวงตอน1 ทุ่มต้นด้วยวงนี้
เริ่ม
เล่นมันมาก แล้วก็หล่อมากด้วยค่ะ พอ3 ทุ่มปุ๊บพี่ๆวงค็อกเทลก็ขึ้นมาทักทายแฟนคลับแบบนี้ เริ่มต้นด้วยเพลงฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเพื่อมาเจอเธอ เพลงนี้อยู่ใน list ที่เราชอบมากเพราะว่าดนตรีดีมาก และ background แต่ละเพลงคือสวยมาก ใครเป็น main พี่เชานี้ต้องชอบมากนะคะ เพราะพี่แกเล่นเท่เล่นสุดมาก และนี่คือเพลงงานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่เรามีความหวังว่าจะมาได้มาฟังสดสักครั้งในชีวิต และคู่ชีวิตที่ทุกคนรอคอย และปิดท้ายด้วยพี่โอมแกงก่อนนะคะ จะเล่นหรือไม่เล่นเพลง You Ever
เพลงสุดท้ายที่ทุกคนรอ
ไม่กลัวก็ไม่กลัว
ปิดจบด้วยทุ่งทานตะวันที่สวยงามใจที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสมาส่งพี่ๆวงค็อกเทลนะคะรู้สึกติดค้างอะไรเลย
ดี ไม่
เป็น2 ชั่วโมงที่มีความสุขมาก มี list เพลงอีกหลายเพลงที่เราไม่ได้เอามาลงนะคะ
เพลงเยอะ
มากไว้ใน memory ความทรงจำของเราต่อไปค่ะ